วันนี้ครับเราได้โอกาสดีๆจากทาง Monowheel Thailand ครับ ได้รุ่นยอดนิยมมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันในคลิปนี้เลยครับ ทางขวามือผมเนี่ย ดี สิบแปด ดับเบิลยู และทางซ้ายมือผมคือ ดี สามสิบแปด ยู ครับ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันเลยครับว่า สอง รุ่นนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง นอกจากราคาที่ต่างกัน ดี สิบแปด ดับเบิลยู ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ ตัว ดี สามสิบแปด ยู เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ ทั้งสองตัวเนี่ยถ้ามองภายนอกด้านบนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวจอควบคุมมีหนึ่งปุ่มในการกดเปิดปิด แล้วก็กดเปลี่ยนโหมดขับขี่เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ และในส่วนของไฟหน้าของทั้งสองตัวเหมือนกันเด๊ะๆเลยครับ ชนิดของยางทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็น pneumatic tire ครับ โดยตัวยางชนิดนี้จะเป็นยางลมที่มียางในนะครับ ทั้งยางหน้าและยางหลังเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ สิบ นิ้วครับ และมีหน้ายางกว้าง สองจุดหนึ่งสองห้า นิ้วครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานของ kick scooter ครับ และตัวโครงสร้างวัสดุของทั้งสองรุ่นเนี่ยผลิตมาจาก Aircraft Grade อลูมิเนียมครับ แข็งแรงตามมาตรฐานของ Segway เลยครับ ในส่วนของตัวเบรกของเขาเนี่ยเหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะครับ เบรกหน้าจะเป็นเบรกไฟฟ้าครับ เป็นเบรก regen ที่สามารถคืนแบตเตอรี่กลับมาในขณะที่เราเบรกหรือว่าผ่อนคันเร่งเนี่ยทำให้ระยะทางในการขับขี่เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงครับ และในส่วนของเบรกหลังเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกนะครับ เหมือนกันอีกแล้ว อีกอย่างที่เหมือนกันนะครับ ก็คือทั้งสองรุ่นนี้ ไม่มีโช้คนะครับ มาเจาะดูทีละจุดเลย รุ่น ดี สิบแปด ดับเบิลยู เนี่ย top speed จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วน ดี สามสิบแปด ยู เนี่ย top speed จะอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ทั้งสองตัวเนี้ย top speed ต่างกันแค่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่ต้องการขี่ช้ากว่านี้เขาก็ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สาม โหมด เลือกการขับขี่ได้เลยนะ ถ้าเป็น sport mode ก็ top speed ของเขาอะครับ และระยะทางต่อ หนึ่ง ชาร์จของเขาเนี่ยตามชื่อรุ่นเลยนะครับ ดี สิบแปด ดับเบิลยู วิ่งได้ สิบแปด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชาร์จ ดี สามสิบแปด ยู วิ่งได้ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชาร์จครับ และในส่วนของจำนวนแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นเล็ก รุ่นน้องเล็กเลย แบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วัตต์อาวครับ และด้วยความที่ตัวแบตเตอรี่น้อยเนี่ยระยะเวลาในการชาร์จก็น้อยตามลงไปนะครับ ระยะเวลาในการชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อย ของตัว ดี สิบแปด ดับเบิลยู เนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า ชั่วโมงครับ ส่วน ดี สามสิบแปด ยู เนี่ยรุ่นท็อปของเขาอยู่แล้ว แบตก็ต้องเยอะครับ สามร้อยหกสิบเจ็ด วัตต์อาวเลยครับ ชาร์จนานหน่อยครับ หกจุดห้า ชั่วโมง แต่ขี่ได้ไกลครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักของตัว ดี สิบแปด ดับเบิลยู เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด กิโลกรัมเท่านั้นครับ เบาหวิวเลย แต่ว่าเรื่องของการรองรับน้ำหนักเนี่ยต่างกันนะครับ ดี สิบแปด ดับเบิลยู รองรับน้ำหนักแค่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ ส่วน ดี สามสิบแปด ยู เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมครับ เอาครับเพื่อนๆมาลองเรื่องของการยกหน่อย ตรงนี้เรายกดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยนะ เบาจริงครับบอกเลย โอ้เบามากไปแล้วครับ ไม่ต้องพับด้วย ร่วงขึ้นมาก็ไปทั้งคนทั้งรถ โอเคครับถือว่ายกได้อีกเรื่อยๆเลยนะผมว่าถ้าเกิดขึ้นสะพานลอยขึ้น บี ที เอส เนี่ย ไม่ต้องง้อลิฟต์อะ ยกขึ้นเลย ดี สิบแปด ดับเบิลยู ชอบเลยครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเบาๆพลิ้วๆ เนี่ยผม slalom โชว์เลยตรงนี้เลย เมื่อกี้ลองยก ดี สิบแปด ดับเบิลยู ไม่หนำใจครับมันเบาเกินนี่ลองยก ดี สามแปด ยู ครับ ไม่ได้รู้สึกว่าน้ำหนักต่างกันเลยนะครับเขาต่างกันอยู่ประมาณสามกิโล ผมว่าไม่ได้รู้สึกอะเนี่ยก็ยกได้ ก็ต้องลุ้นนิดนึงน้ำหนักเพิ่มมาสามโล <laughs> รอดอยู่ครับเพื่อนๆ เบาอยู่นะบอกเลยไม่ได้รู้สึกความต่างเลยครับ ถ้าเกิดอยากจะได้ขี่ไกลๆก็จ่ายตังค์เพิ่มได้เลยไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักครับ จ่ายแพงกว่าก็ต้องได้แรงกว่าแน่นอนครับตัว ดี สามสิบแปด ยู เนี่ยมอเตอร์แรงอยู่ที่เจ็ดร้อยวัตต์ครับและ ดี สิบแปด ดับเบิลยู มอเตอร์อยู่ที่ห้าร้อยวัตต์ครับแรงแตกต่างกันแรงขึ้นทางชันก็ต่างกันนะครับตัว ดี สามสิบแปด ยู เนี่ยขึ้นทางชันได้ถึงสิบองศาครับและ ดี สิบแปด ดับเบิลยู เนี่ยขึ้นทางชันได้อยู่ที่ห้าองศาต่างกันครึ่งๆเลยนะครับในเส้นทางชีวิตประจำวันที่คุณต้องใช้บ่อยๆเนี่ยมีต้องขึ้นทางชันเยอะหน่อยเนี่ยแนะนำเลยผมว่าแนะนำตัวนี้ดีกว่าขึ้นทางชันได้ดีกว่าแรงออกตัวดีกว่าครับ รู้จังหวะจริงๆพ่อคุณ นอนนั่นอีกก็ดิ โอ้ ใจคอ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองเรื่องของทางชันหน่อยนะ หน่อยนึงหน่อยจริงๆครับตรงนี้เป็นทางชันนิดหน่อยรอบแรกผมจะลองโหมด Eco กับตัว ดี สามสิบแปด ยู ครับด้วยความที่เขาเป็น kick scooter ต้องถีบออกตัวนิดนึงครับ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยโหมด Eco ไม่รอดนะผมมองว่าตัวแบตเตอรี่เขาอาจจะหนักหรือเปล่าแรงมัน drop ลงตรงทางชันแล้วก็ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเลย ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นครับเพื่อนๆโหมดสปอร์ตของ ดี สามสิบแปด ยู ตามที่เขาว่าเลยขึ้นทางชันสิบองศาคือแค่นี้ถือว่าสบายเลยครับแต่โหมด Eco เนี่ย อย่านะขึ้นทางชันไม่รอดครับเดี๋ยวมาลองอีกรุ่นหนึ่งหน่อยครับ ดี สิบแปด ดับเบิลยู โหมด Eco กับโหมดสปอร์ตตัวนี้ข้อดีของเขาคือแบตน้อยน้ำหนักเบา ไม่รอดเหมือนกันครับ Eco ไม่รอดเหมือนกัน โหมดสปอร์ตนะ top speed ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นทางชันได้ ห้า องศา จะรอดไหมมาลองครับ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เอาเรื่อง รอดครับเพื่อนๆ ผมมองว่าถ้าเกิดทางชันระดับนี้ ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้เนี่ย ไม่ว่าจะ D สิบแปด W หรือว่า D สามสิบแปด U รอดหมดครับ นี่เดี๋ยวมาดูจักรยานเขาจะรอดไหม เชิญครับ โอ้ยไต่ทางชันได้โอ้สุดๆ เครื่องแรงกว่าของผมอีกอะ ทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นระบบล็อกแบบสองชั้นครับ แต่ดีไซน์วิธีการใช้งานค่อนข้างต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ตัว D สิบแปด W เนี่ยจะเป็นระบบล็อกที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วครับ ผมเคยเห็นใน Ninebot Kick Scooter หลายรุ่นเนี่ยใช้แบบนี้ก็คือบิดไปทางด้านขวา เขาจะมีตัวล็อกพลาสติกอยู่ครับ แล้วเราก็ง้างลง แล้วก็ปลดล็อกได้เลยครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง D สามสิบแปด U เนี่ย step ในการกดเนี่ยรวบรัดเหมือน step เดียวเลย นี่ง้างขึ้นเขาจะมีให้กดขึ้นครับ ง้างขึ้นดันลงได้เลย ตัวข้อพับแบบ D สามสิบแปด U เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างแข็งแรงกว่านะครับ เพราะว่าไม่ต้องเสี่ยงกับการแตกหักของตัวพลาสติก ตัว D สิบแปด W เนี่ยวัสดุแบบนี้ผมเคยเห็นในหลาย ๆ รุ่นที่เขาเอาไปใช้กันเนี่ยมีการแตกหักได้ครับ อันนี้ต้องระวังหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานต้องคอยระวังครับ ถ้าเกิดใช้รุ่นนี้ ในส่วนของตัว reflector หรือว่าตัวแถบสะท้อนแสงเนี่ย D สามสิบแปด U เขาให้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว D สิบแปด W เนี่ยไม่มีนะตัวแถบสะท้อนแสง ตัวท็อปสุดของเขาให้ระบบ Cruise Control มาด้วยครับ กดคันเร่งค้างไว้สักแป๊บนึงเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นโหมด Cruise Control ให้ครับทำให้เราปล่อยคันเร่งแล้วก็รักษาความเร็ว ในขณะที่เรากำลังขับขี่ทางตรงยาวๆเนี่ยไม่ต้องเลี้ยงคันเร่งให้เมื่อยมือครับ แต่ว่ารุ่นน้องของเขา D สิบแปด W ไม่มี Cruise Control มาให้นะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชันของ Ninebot ได้เลยนะครับ D สิบแปด W รุ่นเล็กแบตน้อย น้ำหนักเบาผมมองว่านะ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องหวังไปขี่ไกลเลยครับ ขี่ในระยะใกล้ๆ แต่ถ้าเกิดอยากจะขี่ไกลเนี่ยข้อดีของเขาก็มีนะครับ พกที่ชาร์จ ชาร์จแป๊บเดียว สามจุดห้า ชั่วโมงก็เต็มแล้ว และด้วยน้ำหนักของเขาน้ำหนักเบา สามารถยกขึ้นสะพานลอยอะไรสบาย สิ่งที่ต้องระวังอย่างเดียวเลยก็คือ การขึ้นทางชันของเขา ส่วน D สามสิบแปด U รุ่นท็อปของ D Series ครับ รุ่นนี้ถ้าใครที่ต้องการระยะทางขี่ไกลๆ โดยที่ไม่ต้องพกที่ชาร์จเนี่ยตัวนี้เลยครับ และน้ำหนักก็ยังเบาอยู่ ผมมองว่าตัวนี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จะเอาไปทำงานขึ้นรถ บี ที เอส ยกได้สบายๆ ยังไม่ถือว่าหนักนะครับ และเรื่องของการประกันเนี่ยทั้ง สอง รุ่นเนี่ยประกันเท่ากันเลยนะครับ มอเตอร์ประกันอยู่ที่ สอง ปี และตัวแบตเตอรี่ประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังคาใจอยู่อยากลองตัวจริง ไม่เชื่อที่ผมพูด ไปลองได้เลยครับที่โมโนวิวทุกสาขาครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ของเขาได้เลยครับ และสุดท้ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Street Meet นะครับ ถ้าอยากดูตัวอื่นของ D Series ก็คอมเมนต์ได้ครับ